จะขอเชิญท่านคณะกรรมการนะคะ ให้คำแนะนำกับน้องๆ ผู้เข้าร่วมแข่งขันการร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ระดับมัธยม ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับเรียนท่านผู้ปกครองท่านครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็น้องๆที่เข้าประกวดนะครับ วันนี้คุณครูได้ดู การร้องเพลงแล้วก็แดนเซอร์ของแต่ละโรงเรียนนี่คุณครูนี่ หนักใจนะครับในการให้คะแนนก็คืออยากจะให้เต็มทุกโรงเรียนเลยนะครับแต่ว่า น้องๆเนี่ยทำได้ดีมากนะครับทุกโรงเรียนเลยนะครับก็ตัดสินยากนะครับ ทีนี้เรา เรามาดูรายละเอียดนะครับ การร้องนะครับของของแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็มีคนร้องได้ดีมากนะครับดีที่สุดแล้วก็ หลายคนที่ ไม่ได้รางวัลวันนี้ไม่ใช่ว่าเราร้องไม่ดีนะครับแต่ว่าร้องดีแต่ว่ามีข้อบกพร่องให้คุณครูได้หักคะแนนนะครับเช่นการร้องเอื้อนเสียงเพี้ยนอย่างเงี้ยนะครับจังหวะการหายใจอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับแต่ก็จะมีคนที่ร้องได้ดีที่สุดอยู่นะครับ เรื่องของดนตรีประกอบก็สำคัญนะครับก็มันมีบางเพลงนะครับของบางโรงเรียนเนี่ยที่ที่เสียงเบสกับเสียงคอร์ดไม่เข้ากันเนี่ยก็จะทำให้นักร้องเนี่ย เกิดความสับสนนะครับเสียงก็จะเพี้ยนไปตามเสียงดนตรีที่ปรากฏเหมือนกันนะครับ ที่เราแสดงในวันนี้นะครับมันก็แสดงถึงหลายอย่างนะครับทุกคนทำงานมาร่วมกันเนี่ย มันเป็นการฝึกนะครับ ที่น้องๆได้มาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยน้องๆต้องนึกย้อนไปว่า น้องๆทำอะไรมาบ้างมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับก็คือต้องฝึกฝนใช่ไหมครับต้องมาเข้าค่ายต้อง ฝึก ฝึกการอยู่ร่วมกันอันนี้ต้องขอขอบคุณผู้บริหารของโรงเรียนนะครับที่เข้าใจนะครับมันไม่ใช่แค่การแสดงแล้วมาแดนเซอร์อย่างเดียวนะครับมันปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ย มีประสบการณ์ชีวิตที่แท้จริงนะครับ คือการดีไซน์งานการทำงานเป็นทีมการทำงานร่วมกัน การฝึกที่จะต้องอยู่ร่วมกัน กับเพื่อนๆในการทำงาน นะครับบุคลิกภาพในการที่จะต้องแสดงออกเป็นนักแสดง การแบ่งแยกภาคว่าเป็นนักแสดงเป็นยังไงการทำงานเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็ขอชื่นชมทุกโรงเรียนนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าคุณครูว่าพัฒนาการของของการทำเพลงลูกทุ่งแล้วก็การทำแดนเซอร์หางเครื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือของเราเนี่ยพัฒนาการไปเยอะมากนะครับ แล้วก็บอกว่าน้องๆอย่าหยุดนะครับอย่าหยุดที่จะอยู่แค่นี้ถ้าไม่ได้รางวัลหรือไม่อะไรก็อย่าหยุดนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาการไปได้ไกลกว่านี้เยอะนะครับคุณครูก็มีเท่านี้ครับขอชื่นชมครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคุณครูนะคะก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะอ่าคุณครูจะดูในส่วนของโชว์นะคะในส่วนของแดนเซอร์รวมถึงเครื่องแต่งกายและก็องค์ประกอบของการแสดงนะคะเพราะว่า อ่าต้องอย่างที่บอกนะคะว่า เราเป็นคะแนนในส่วนของการถัวเฉลี่ยเพราะว่าในหนึ่งการแสดงเนี่ยเราจะมีทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์ทั้งโชว์รวมอยู่ใน หนึ่งการแสดง บางโรงเรียนร้องดีแต่แสดง ธรรมดาบางโรงเรียนร้องธรรมดาแต่แสดงดีเยี่ยม เอาทุกคนอาจจะมีข้อสงสัยหลังจากที่มีการประกาศผลแต่ก็อยากให้ดูในองค์รวมนะคะเพราะว่าคณะกรรมการทั้งสามท่านก็มีมุมมองที่คล้ายๆกันแล้วก็แตกต่างกันเนาะอย่างที่บอกไปมีทั้งร้องมีทั้งการแสดงแต่ทีเนี้ย ก็ต้องชื่นชมนะคะว่านึกถึงเลยแบบดูทุกๆโรงเรียนแล้วนึกถึงตอนตัวเองสมัยอยู่มัธยมนะคะก็มีโอกาสอยู่ในวงดนตรีของโรงเรียนได้มีโอกาสทำลูกทุ่งมีโอกาสเต้นด้วยแต่งหญิงแต่งชายทำมาหมดแล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจเนาะว่าเราเป็นเยาวชนที่รักษาเพลงลูกทุ่งเนาะลูกเนาะทุกทีมทำดีหมด ถ้าเต้นโอ้โหปวดหัวนะคะ มันวันนี้ต้องต้องสิบเอ็ดทีมเนี่ยนามาแล้วสิบจังหวัดเนาะนามาเยอะมากนะคะทุกโรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนนี่จะเป็นคอนเซปต์ของนาเนาะถ้าเต้น ยืดขา ยืดแขนตรงกันไหมลายความพร้อมเพรียงกันนี่คือความสำคัญอารมณ์สีหน้าเสื้อผ้ามันต้องไปด้วยกันหมด นะลูกเนาะแต่ ก็มีบางโรงเรียนที่มีการใส่ story เข้าไป มีดราม่าเป็น acting เข้าไปประกอบมันก็จะทำให้โชว์ของหนูอะค่ะมีมีคะแนนเพิ่มมากขึ้นเนาะวันนี้มันเป็นในการแข่งขันดังนั้นเนี่ยทีมไหนที่มีข้อบกพร่องน้อยที่สุด นะคะก็ย่อมได้คะแนนไป นะลูกเนาะตรงนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะคะก็อยากจะฝากไว้ว่าให้ทุกคนเนี่ยสามารถเออสืบต่อทำงานต่อทุกสิ่งทุกอย่างครูคิดว่า จุดประสงค์ จุดหมายมันไม่ได้สำคัญเท่ากับระยะทางนะลูกเนาะเพราะว่าระหว่างนี้หนูก็มีการฝึกซ้อมฝึกฝนกันมานะคะแต่ในเรื่องของการประกวดนั้นมันก็ต้องมีผลคะแนนที่ที่ได้ มาแข่งขันมาประชันขันแข่งในวันนี้นะลูกเนาะมันก็จะคล้ายๆกับเอาขอฝากไว้นะคะเหมือนกับคำร้องในเพลงของคุณแคทริยามารศรีที่ว่าร้องให้สุดคำรำให้สุดแขนเต้นให้สุดขานี่แหละค่ะคือความเป็นลูกทุ่งอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับสำหรับคุณครูเองนะครับก็ มีโอกาสได้มาเป็นคณะคณะกรรมการ ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอชื่นชม คุณครูของทุกโรงเรียนนะครับที่ มีความอดทนทุ่มเท แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความรักนะครับ ที่ สั่งสอนพวกเรา ปั้นพวกเราให้เป็นเพชรในวันนี้นะครับทุกโรงเรียนเป็นเพชรหมดเลยนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับกลับไปถึงโรงเรียนอย่าลืมกลับกลับไปกอดคุณครูด้วยนะครับเพราะว่ากว่าจะมาเป็นโชว์ที่สวยในวันนี้เนี่ย ขาดท่านไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ คณะผู้บริหารของโรงเรียนของนักเรียนนะครับถ้าท่านผู้บริหาร ไม่เล็งเห็นความสำคัญ ตรงนี้เนี่ย นักเรียนจะไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารของทุกโรงเรียนด้วยนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญของกิจกรรมนะครับแล้วก็ให้โอกาสเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะแสดงความสามารถครูเชื่อว่าทุกโรงเรียนมีความสามารถครูทุกคนมีความสามารถ อยู่ที่ว่าโรงเรียนไหนจะได้รับโอกาสที่จะ ได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้นะครับโอเคนะครับ ในส่วนของครูเองก็จะดูแล้วก็เน้นหนักไปที่เรื่องของ การขับร้องนะครับ ทุกทีม ทำได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างบางคนก็อาจจะเป็นเวทีแรกที่ได้ขึ้นมาก็มีความตื่นเต้นบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ เรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะครับ เท่าที่เห็นมาในวันนี้นะครับการ เอื้อนเสียงนะครับการเอื้อนเสียงการไวบราโตสิ่งที่ครูพบวันนี้แล้วก็นักเรียนมีความผิดพลาดนิดหนึ่งก็คือ ช่วงระหว่างที่ การเปลี่ยนเสียงระหว่างเสียงจริงกับเสียงหลบนะครับตรงนี้มันเป็นการกระโดดของช่วงเสียงเพราะฉะนั้นการใช้อวัยวะนะครับในการขับร้องเนี่ยการเปลี่ยนช่วงเสียงเนี่ย เส้นเสียงที่เราใช้มันต้องคนละเส้นคนละช่องการเปลี่ยนสลับกันระหว่างเสียงจริงเสียงหลบเสียงจริงเสียงหลบการเอื้อนเสียงแบบลูกทุ่งเนี่ย ถ้านักเรียนซ้อมตรงนี้ไม่คล่องเนี่ยพอมันกระโดดไปปุ๊บมันกระโดดผิดช่องมันก็จะเกิดเสียงเพี้ยนนะครับตรงนี้ฝึกเยอะๆนะครับฝึกจนชินแล้วนักเรียนจะ มีการ สลับช่องเสียงได้อย่างคล่องแคล่วทำให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยลงนะครับวันนี้เจอหลายคนพอสมควรนะครับก็คือวิธีแก้ก็คือซ้อมให้เยอะแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับ ระดับเสียงหรือว่าคีย์เพลงนะครับจากประสบการณ์นะครับ ถ้าเราซ้อมแล้วเรารู้สึกว่า คีย์เสียงระดับเนี้ยเราร้องโอเคละเราร้องสบายละพอนักเรียนไปขึ้นเวทีจริงนะครับความตื่นเต้นมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคีย์ที่เราพอดีในการซ้อมเนี่ยมันต่ำลงทันที แล้ววันนี้ก็เจอ บางคน ร้องเสียงสูงกว่าคีย์เพลงนะครับเพี้ยนสูงหรือเรียกว่าเพี้ยนสูงนั่นเองก็เกิดจากเหตุนี้นะครับก็คือว่าเวลาเราซ้อมเนี่ยด้วยอารมณ์และความรู้สึกของเราที่ ที่มันเป็นอารมณ์ปกติมันยังไม่ได้มีแรง active มันจะทำให้เรามีความต้องการที่จะร้องในเสียงต่ำหรือเสียงที่พอดี เพราะฉะนั้นอพอเราขึ้นเวทีปุ๊บ อารมณ์ตรงเนี้ยมันจะส่งให้เรามีความ active ขึ้นซึ่งพอเราไปร้องคีย์ที่เราพอดีเนี่ย มันจะรู้สึกว่า เอ้ย มันต่ำแล้วร้องไม่ค่อยสบายละคนฟังก็รับรู้ได้ว่าตอนนี้เด็กอยากร้องเสียงสูงมากเลยแต่มันไปไม่ได้เพราะว่าด้วยคีย์มันจำกัดอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนซ้อมนักเรียนพยายามร้องพยายามซ้อมแล้วหาคีย์ของเพลงที่มัน สูงแล้วรู้สึกว่าร้องลำบากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งในขณะที่ซ้อมปกติพอขึ้นไปบนเวทีบวกความตื่นเต้นบวกอะไรแล้วคีย์นั้นมันจะเป็นคีย์ที่พอดีกับนักเรียนก็คือนักเรียนสามารถร้องได้สุดเสียงเลยอารมณ์อะไรมันก็จะมาได้เต็มตอนนั้นเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ ข้อแนะนำที่จะทำให้นักเรียนได้กลับไปพัฒนานะครับครูก็เชื่ออย่างยิ่งว่า ไม่ว่าวันนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นักเรียนทุกโรงเรียนกลับไปทุกโรงเรียนจะต้อง ได้พัฒนาตัวเองอย่างแน่นอนไม่มีวงไหนหยุดทำนะครับ นะครับเราสัญญากันนะครับจะไม่มีโรงเรียนไหนที่กลับไปแล้วไม่เอาแล้วหยุดทำแล้วเลิกทำเหนื่อย ไม่ได้นะครับกลับไปต้องพัฒนาต่อวันนี้ทุกคนได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้มิตรภาพแล้วก็ได้ ในสิ่งที่มันมีคุณค่ามากๆนะครับโอเคครับขอให้ทุกทีมโชคดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคำแนะนำคำแนะนำดีๆจากท่านคณะกรรมการนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านจตุรวิทย์นิโรธนรัตน์รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะคะด้านบนเวทีเพื่อเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
คนที่มอบรางวัลคนที่มอบรางวัลให้เราเมื่อกี้ป่ะคะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ค่ะและและลำดับต่อไปนะคะ โรงเรียนที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่สามได้แก่โรงเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เรียนเชิญน้องๆรับรางวัลด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านรอง ท่านจตุรวิทย์นิโรธนรัตน์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับทีมที่ได้ได้รับรางวัลนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านณรงค์ศักดิ์เตือนสกุลนะคะ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายจังหวัดเชียงรายด้านบนเวทีเพื่อเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ค่ะ และโรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่สองได้แก่โรงเรียน โรงเรียนอะไรคะ ได้แก่โรงเรียน เทศบาลหกนครเชียงรายค่ะ ยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ เรียนเชิญรับรางวัลด้านหน้าได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องๆที่ได้รับรางวัลมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านณรงค์ศักดิ์เตือนสกุลเป็นผู้มอบรางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะคะ สำหรับ รางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียน โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนอะไรคะ ค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียน โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านณรงค์ศักดิ์เตือนสกุลอยู่ด้านบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกับน้องๆก่อนนะคะ และขอเรียนเชิญท่านจตุรวิทย์นิโรธธนรัตน์นะคะ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์นะคะ ขึ้นถ่ายรูปร่วมกับน้องๆค่ะ และขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะคะ ขึ้นถ่ายรูปร่วมกับน้องๆนะคะ ที่ได้ได้รับรางวัล แล้วก็น้องๆทุกทีมที่เป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะ การร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ระดับมัธยมศึกษา ศึกษานะคะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ขอแสดงขอแสดงความยินดีกับน้องๆทีมโรงเรียนที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ และก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกทีมด้วยนะคะ ที่เป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันในปีนี้นะคะสำหรับปีนี้เราไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรนะคะ ปีหน้าเรามีโอกาสกลับมาพัฒนา และก็กลับมาใหม่อีกครั้งนะคะ ยินดีกับน้องๆทุกทีมด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกทีมด้วยค่ะ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ แล้วก็ท่านณรงค์ศักดิ์เตือนสกุลรองนายกเทศมนตรีนครจังหวัดนครเชียงราย